สองร้อยสอง อมตะนิทานอีสปเล่าให้ลูกฟังก่อนนอนเรื่องที่ร้อยหนึ่งเรื่องพ่อกับลูกสาวทั้งสองชายชราคนหนึ่งมีลูกสาวสองคน คนแรกแต่งงานกับชาวสวน ส่วนคนที่สองแต่งงานกับคนปั้นกระถาง วันหนึ่ง เขาเดินทางไปเยี่ยมลูกสาวคนแรกและถามว่าเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง การงานราบรื่นดีไหม ลูกสาวคนแรกตอบว่า งานกำลังไปได้ด้วยดี แต่ข้าอยากให้ฝนตกมากกว่านี้ เพราะพืชพันธุ์ของข้าต้องการน้ำ ชายชราจึงตั้งใจจะไปสวดอ้อนวอนต่อเทพเจ้าเพื่อขอให้ฝนตก หลังจากนั้นเขาก็เดินทางไปเยี่ยมลูกสาวคนที่สอง แล้วถามคำถามเดียวกันว่า เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง การงานราบรื่นดีไหม ลูกสาวคนที่สองตอบว่า ไม่ค่อยดีเลย ข้าไม่ต้องการให้ฝนตก แต่อยากให้มีแสงแดดแรงๆ เพราะกระถางที่ข้าปั้นจะได้แห้งเร็วขึ้น ชายชราได้ยินดังนั้น จึงคิดด้วยความกังวลใจว่าข้าควรจะอ้อนวอนต่อเทพเจ้าอย่างไรดี ในเมื่อลูกสาวอีกคนอยากให้ฝนตก ส่วนอีกคนกลับไม่ต้องการฝน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความปรารถนาของแต่ละคนย่อมแตกต่างกัน เราจึงไม่อาจทำให้ทุกคนพอใจได้